สวัสดีครับทุกคนนะครับฮารูนนะครับฮารูน พร๊อพเพอร์ตี้ นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบ้านสวยๆในหมู่บ้านจิรทิพย์ถนนสุขาภิบาล5วัชรพลนะครับ บ้านหลังนี้สวยมากนะฮะเป็นหลังมุมนะครับ แล้วก็หน้าบ้านนี่จะไม่มีบ้านของคนอื่นนะครับ เนี่ยสภาพบ้านเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ เป็นหลังมุมนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็มีข้างล่างอีก1ห้องนอนนะครับ นี่ก็คือ สภาพหน้าบ้านนะครับถนนหน้าบ้านในบริเวณหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเคนี่คือในบ้านนะครับ ในบริเวณบ้านที่จอดรถนะครับบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วปัจจุบันนี้ย้าย ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดที่จะขายนะครับแต่วันนี้คิด จะขายแล้วนะครับก็เลยให้ผมช่วยมาทำตลาดตัวนี้ให้นะครับเป็นที่จอดรถนะครับอันนี้ก็คือส่วนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในบ้านนะครับ นี่เป็นประตูหลักนะครับที่จะเข้าบ้าน นะครับ ประตูทางเข้าหลักนะครับ นี่สภาพบ้านภายในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ยสวยงามมากเลยนะครับ บ้านไม่ได้อยู่นะครับตอนนี้ปิดไว้นะครับนะสภาพบ้านเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับ นี่นะฮะ ส่วนของห้องรับแขกนี่ก็จะมีเฉลียงออกมาข้างนอก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ทานข้าว นะครับ ที่ทานข้าวแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็น เฉลียงออกมานะครับ นี่ฮะ ดูกว้างมากเลยนะครับ นี่มาดูในส่วนของครัวนะครับครัว นี่จะเป็น ตู้เก็บของ นะครับนี่ส่วนของครัว นะครับครัวนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมีฮูดด้วย นะครับมีฮูด ซิงค์เรียบร้อย อาจจะดูไม่เรียบร้อยเพราะว่าบ้านนี่เก็บไว้ปิดไว้ไม่ได้อยู่อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เตรียมนะฮะเตรียมอาหารเป็น pantry นะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำข้างล่าง นะครับ ก็ออกจากห้องน้ำก็เป็นห้องโถงเมื่อกี้นะฮะที่ทานข้าว นี่ก็ built-in เอาไว้เก็บของ นะครับ นี่ฮะห้องรับแขก living room โอ้กว้างขวางมากเลยนะครับ ใครได้บ้านหลังนี้นะผมว่าโชคดีมากเลยแล้วที่สำคัญนะครับหลังนี้เป็นห้องมุมด้วยเป็นหลังมุมนะฮะ มุมซอย14นะครับ มุมซอย14นี่ก็คือด้าน ข้างนอกที่เป็นเฉลียงนะฮะ นี่ฮะข้างนอกเป็นเฉลียงเนี่ยมีพื้นที่เยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ มีห้องข้างล่างห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้องของคุณยายนะครับ ก็ติดกับที่จอดรถนะครับ เพราะว่าทำให้คุณยาย อยู่ห้องนี้เวลาการเข้าห้องน้ำสะดวกนะครับคุณยายไม่ต้องขึ้นบันไดนะครับแล้วก็มี built-in นะครับมีแอร์นะครับ เรียบร้อยเลยใครที่มี ลูกเล็ก หรือว่าคุณยายใช้ห้องนี้เป็นห้องคุณยายหรือว่าเป็นห้องของลูก อีกคนหนึ่งก็ได้หรือจะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้ใครมาใครไปเนี่ยก็จะได้พักที่นี่ห้องนี้นะครับ โอเคแล้วผมจะพาขึ้นข้างบนนะครับ ข้างบนพื้นนี่จะเป็นลามิเนตนะครับ แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บตรงบันไดเนี่ยจะเป็น จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ มีห้องน้ำ มี shower นะครับ แล้วก็ช่องตัวนี้ก็จะเป็นช่องที่วางตู้เสื้อผ้า แล้วที่สำคัญนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ จะมีห้องพระอีกนะครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งทำเป็น ส่วนตัวเลยเป็นห้องพระนี่ฮะ ขึ้นมาเป็นห้องพระเลยตรงนี้ครับ คือจะแยกต่างหากเลยเป็นห้องเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มา ดูห้อง นี่อีกห้องหนึ่งนะฮะ ข้างบน มีระเบียง นะครับ มีระเบียงมีหน้าต่างรอบๆด้านเลยนะครับโล่งมากเลยนะครับห้องนี้ครับ แล้วก็เขามีห้องน้ำ ส่วนตัว นะฮะแล้วก็มี built-in นะฮะมี built-in เครื่องแป้งโต๊ะแป้งนะครับแล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้า แล้วก็มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะมี อ่างอาบน้ำนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ อย่างดีเลยแล้วก็จะมีส่วนของ shower นะครับ shower นะครับ แล้วก็จะมี เรียกว่าระแนงออกไปข้างนอกนี่ฮะโอ้สวยบ้านหลังนี้โชคดีนะใครได้บ้านหลังนี้ผมว่าโชคดีนะครับ เราออกจากห้อง Master Bedroom นะครับ มาอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นห้องเล็กห้องหนึ่ง ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำจะมีหน้าต่าง อยู่ริมทางด้านมุม ของบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นห้องเล็กๆสำหรับห้องใครมีลูกชาย ก็อาจจะเป็นห้องลูกชายนะครับ ก็ออกจากห้องนี้ ก็มาอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง นะฮะ ก็ทำเป็นห้อง ลูกชายก็ได้ลูกสาวก็ได้ นะครับ แล้วก็สองห้องนี้ ใช้ห้องน้ำคือตรงนี้ ใช้ห้องน้ำนี้ นะครับบ้านหลังนี้ก็จะมี3ห้องน้ำ นะฮะ3ห้องนอน ข้างล่างอีก1ห้องเป็นรวมทั้งหมดก็คือ4ห้องนอนด้วยกันนะครับอันนี้ห้องเล็กห้องหนึ่งห้องที่1นะครับออกมาก็จะเจอห้องเล็กห้องที่2เจอห้องนี้นะครับ แล้วก็มา Master Bedroom Master Bedroom นี่ก็คือห้องนี้ จะใหญ่ นะครับ Master Bedroom ตัวนี้ก็จะเป็น ระเบียง นะฮะระเบียงเนี่ยสามารถออกได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ สามารถออกได้ นี่ข้างนอกเป็น ระเบียงแบบนี้เลย นะฮะสามารถออกมาปาร์ตี้ได้ นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ โชคดีของบ้านหลังนี้เป็นมุมนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีบ้านคน แล้วก็ติดกับสวนด้วย โอ้โห สวยมาก เราลงมาดูข้างล่างต่อนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่ปัจจุบันนี้ก็ปิดนะครับ พอเราลงข้างล่างเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า นี่ฮะ โต๊ะทานข้าวเนี่ย ก็เก็บไว้เนี่ยฮะ เก็บไว้เพราะว่า ไม่มีคนอยู่ สภาพมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเก็บไว้นะครับ แต่ สามารถใช้งานได้นะครับ เรามาดูห้องโถงอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นสวนหน้าบ้านนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตอนนี้อาจจะดูรกๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าบ้านไม่มีคนอยู่ก็ธรรมดานะครับ นี่พื้นที่ด้านข้างของบ้าน ยังเยอะอยู่ฮะ สามารถที่จะต่อเติมได้ถ้าคิดว่าหลังเล็กไปก็ต่อเติมได้นะฮะ เพราะบ้านหลังนี้เป็นหลังมุมนะฮะ พี่เขาก็ทำเป็นน้ำพุ เป็นน้ำพุ นี่ก็เป็นที่นั่งเล่น ของครอบครัว เวลาจะเอาดอก็ตรงนี้แหละครับ นี่ฮะ ข้างนอก เอาเรามาดูบ้านเต็มๆนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สวยนะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือเป็นหลังมุมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือด้านข้างที่ติดกำแพงตรงหัวมุมนะครับ นี่ก็ส่วนของเทอเรสด้านหน้า นะครับ ที่อยู่หน้าบ้าน ก็จอดรถได้2คันนะครับ นี่ฮะ สวยไหมครับ ผมว่าสวยนะครับ บ้านหลังนี้มันคุ้มมากเลย ถ้าเกิดใคร มีโอกาสได้ซื้อ นี่คือข้างนอกเลยนะฮะ หัวมุมซอย 14 นะครับ บ้านก็คืออยู่ข้างหน้านี้ฮะ ของเราติดหัวมุมเลยนะครับ เนี่ยหน้าบ้านก็จะไม่มีบ้านคน สามารถจอดรถได้สบายเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหน้าบ้าน นี่คือหน้าบ้านของเรานะฮะ ที่กำลังขายอยู่นี่คือ สวยนะครับ โอ้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมว่าถ้ากำลังดูบ้านอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยให้ลองดูบ้านหลังนี้ดูนะครับ สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ 0818086819 นะครับ ขอบคุณสำหรับชมคลิปดีๆของบ้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับ